สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกมสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ คอนวอยสาวหน่อยสองเพิ่นสิออกงานแล้วนะคะพี่น้องมาไหว้พระอืมอ่อนแดดไปกันอุ้ยร้อนจังพี่พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อมาตาโดนละบ่
พ่อนอนอยู่นี่จ้ะ
อ๋อพ่อนอนอยู่เนี่ยโอ้ยเหยียบอิหยังเฮ้ยเขาไปใช้หมดล่ะ
ไปกินข้าวแน่อยู่ห้องซ่อมเพลงแน่
อ๋อ
ที่หลังเขาก็ฮอดบ่
แม่นค่ะพ่อ
โอ้ยจะแม่นบ้านอยู่ไกลเนาะ
ไปยังวะเราอยากได้หญ้านี่เราจะเอาไปให้งัวน้อย
เอา เอาซื้องัวตีเดี๋ยวนี้ตี
แม่น
ถึงว่าได้ลูกไหม
งัวได้ลูกใหม่บักสายฟ้านั่นล่ะ
อ๋อกินดีอยู่
แม่นนี่แหมมันกำลังอ่อนๆนี่แหมกำลังขึ้นใหม่นี่แหมอัวอันนี้เนาะ
อ่อน ก็มีรถอยู่ก็ ใส่กระสอบจักบ่หาได้เต็มมาได้ก็ได้
บ่แล้วเอาใส่หลังรถโลดแล้วเนาะเพิ่นคือสิบ่มาตัดถิ้มก่อนดอกเนาะ
พ่อสิบอก
ขอปู่ก็ได้ตั่ว
คันที่เอาเครื่องตัดนั่นไปเอาพุ่น
หมอหลาซื้อเกี่ยวมาแล้ว
พี่
เออ
เขาจ้างไอ้ซะเขาจ้างพ่อซะ
อืม
ไอ้ก็ไอ้
บ่ โอ๊ยอย่าว่าอ้ายเถาะขอร้องเฮ้ย
ทั้งหลังมันจะเป็นงาน
เนี่ยหนูเห็นแล้วหญ้าคือกันนี่ล่ะ
เออ บ่แม่นคนละอัน
อยู่ในสางนั่นอันเดียวกัน
สร้างได้
นั่น
อยู่ข้างห้องน้ำ
หลังโดมมัน
ข้างห้องน้ำหลังดมแม่
อืม
ส่วนทั้งพุ่นมันจะเป็นงานหนึงอีก
หญ้าอันนี้ล่ะ
โอ้ยแกมาบ่เชื่อกันแน่เดี๋ยวนี้ฮึ
หญ้าอันนี้ล่ะ
แม่นบ่เขาเอิ้นหญ้าหยังอันนี้หญ้าไว้บ่
เออ หญ้าไว้
เอองัวกินดีๆอ่อนๆ
แม่น เขาเจ้า โอ้ เขาเจ้าอันนี้ไปแล้วตัวรอบหนึ่ง
เขาเจ้าเขาก็มาไหว้ขอพร
เพิ่นออกงานมื้ออื่นติพ่อ
ออกงานมื้ออื่น
ก็สิว่าหนูขี่รถผ่านมาเพิ่นเก็บเวทีแล้วแล้ว
แม่น เก็บไปที่แรกอะ แล้วซุมหมอลำสิบ่ไปมื้ออื่นพุ่นบ่เอาไปมื้อนี้ไปอยู่ไส
โอ้ยหนูเอารถมาอั่นจอดในร่มนี่ก็น่าว่า
ไส
นี่
นี่ติเข้ามาทำไมพญามอดตัวจอดนี่เราบ่มาดอกมื้อนี่
จ้ะ ก็ยังว่า
ไปไสแล้วบุ
ก็จอดนี่บัดนี้เราก็เกี่ยวนี่เราก็ขึ้นนี่เลย
เสี่ยวซ้ำเนี่ย
ฮะ
เสี่ยวซ้ำเนี่ย
บ่ล่ะพุ่นเด้
ติ
พุ่น
จักตัวงัวเดี๋ยวนี้
หาตัว
งัวหาตัว บามันแดง
แดง
บามันหรือไทย
ไทยบ่รู้
โอ้ย
เบิ่งบ่ออกเบิ่งบ่เป็น
นี่คันบามันสิเป็นคือของพ่อเนี่ย
เอาบ่รู้แหม
เดี๋ยวใส่ละหันนี่ นี่คันบามันสิเป็นจังซี่
บ่ไทยนี่ล่ะ แต่มันสีนี่ล่ะพ่อ
เออ
สีนี่ทั้งหมดเลย
อ่า
มีแต่อีน้ำฝนผู้เดียว
อุ้ย
ที่เอ้ยสายฝนผู้เดียวที่มันเป็นสีขาวขาว
สายฝน เฮ้ยซื้องัวเป็นตาหักแท้
สายฝนสายฟ้า
ส่วนน่ะ ของอีน้องไปว่าแม่นอันคำแพง <laughs> อีดาว
มันชื่อว่าอิหยังอีกแหน่บุ
ลูก
จื่อบ่ได้
น้องไส้เพิ่นได้อบัดนี้ตัวแรกของน้ำโชค ตัวที่สองของน้ำชัย
เอ๊ะ
ตัวที่สามนี่ได้เมื่ออัน เขาพรรษา ที่เทียนพรรษา
โอ้ มันออกตอนใกล้สิแจ้งแล้วบัดโอ้โอ้กับอีอันหนึ่งอีฟ้ารุ่งเอื้อยมันนั่นน่ะ
พูดนะ
มันออกตอนใกล้สิแจ้งบักอันนี้ฝนตกฟ้าร้องก็เลยให้มันชื่อสายฟ้า
เออ สายฟ้า
เออ ลูกอีสายฝน
แต่เบิ่งได้เลี้ยงไว้ข้างแพงแต่เด้อสิขายกันหำฮีหำฮอนเด้อ
บ่ไข
คือลูกนี่แพงอะ เอาแต่อีหลาหัดแต่มันกินกล้วยเป็นเบิ่งบัดที่นี่
ก็นัง
ว่าแต่มันเห็นเจ้า <laughs> ง้อมง้อมมาโลดแหละ
มันสิงาม มันสิงาม
เออยามอีหลีมันสิง้อมง้อมมาขอกินโอ้ยยำขาจอกจอกจอกคือเด็กน้อยขัดเอานี่แหมยำขาจอกจอก
นี่ล่ะก็ย้านมันเรื่องหลายมันสิเฟียมันสิอันนี้หลาย
เพื่อนแล้ว โอ้ยจะแม่นน้อหลายเอ้ยมันหมดแล้วมันก็บ่ฟัง
มาหนูเอาเข้ามาห่มก่อน
อุตส่าห์อุตส่าห์เอาขึ้นมาห้อยไว้ทั้งคืนแหม
เออ
อยู่ใส่กล้วยอยู่ใส่บักหลายเหลือพอบังกันน่ะยำยำยำขาเงยหน้ากันเบิ่งกล้วย พ่อเพิ่นเอาความสิเว้า
<laughs> เนาะผู้เฒ่าผู้แก่แหม
ไผว่า ไผว่า
<laughs>
ไผว่าเฒ่า
ผู้เฒ่าผู้แก่แหมก็บ่พาน้องพานุ่งพาลูกพาเต้า
เอาหยังมาเป็นพยานเอาหยังมาเป็นหลักฐานว่าเฒ่า
ก็นี่เด้ เจ้าสิเอาส่ำใดนี่
มันไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายดิ
โอ้ย
อิหยังอะ
ถ้าถูกต้องตามกฎหมายคนแก่นี่จะต้องมี
พ่อพ่อ
ฮะ
ฟ้องร้องไหนมีประมาท
เออ ถ้าถูกต้องตามกฎหมายถ้าเออคุณแก่จริงคุณต้องมีสลิป
เมื่อนางเอกแก้มจะโดนฟ้องก็ว่าไปตัว
สลิปเออ เขาเรียกอะไร
เออ
เงินยังชีพ
เจ้าสิฟ้องร้องบ่
ขึ้นมาอยู่
ยังเขียบจังไหนเราได้แล้วแหมตั้งว่าพันสามพุ่นน่ะโอ้
<laughs>
แปดสิบเนาะ
ข้อหายังไงหมิ่นประมาทดิ
หมิ่นประมาท
หมิ่นประมาทเรื่องไหนเอาแต่สิว่ามีหลักฐาน
กะว่าข่อยเท่านี่ละ
สองข้อหาพุ่นใด
ข้อหายังล่ะ
อุ้ย
ฮะ
ข้อหายังอีก
อันหนึ่งกะเทาอันสองกะอ่าไอ อิหยังเกาะวัตถุโบราณแหม้
โอ ยเจ็บปวด หมอ
ทำลายวัตถุ <laughs> ปูชนียสถานนั่นสินะโอ้ปูชนียบุคคล
สถาน วัตถุโบราณ
โอ้ยเจ็บปวดแท้
มันฟ้องก็ได้สามข้อหาแล้วเด้
บอก
พอยิฟ้องอยู่นี่ <laughs> พอได้สามข้อหาแล้วเด้
ข้อหาละเท่าไหร่
หัวนักยุ่นแล้ว คนละเครื่องแหละครับทนายความ
จะถามน้องนุ่งลูกหลานไปบางหมอรถเขาเบิดย่างจะมีฟ้องเขาทางไหน
เออ มาซอยลูกส่งหัวรถนี่เป็นหยัง
ตั้งแต่รถพอมันกับท่านได้มีขี่อยู่
เมียเนาะ
ว่าอยู่ได้นั่งว่าสิอยากได้จากขั้นอยู่
เอาขึ้นหนูนี่แต่ว่าเบิ่งดีๆ
มันหักมันนั่นแม่นั่ง
มันไม่ได้เป็นหยังเด้พ่อแค่มันตำหมาดูซื่อๆข้างในมันยังดีอยู่
มันอยู่กับคนดอกมันอยู่กับคนที่ใส่งานมัน
แมน เอ้าไม่ได้ไปน้ำเขาบ่ละ เอาเฮ้ยเพิ่นนะ
สามหมื่นก็ไปเด้อ
เอาอีผากมึง
เออ ที่ว่าสั่น
<laughs>
นั่นเห็นไหนคำตอบชัดเจนหรือยัง
เออเออเออตามนั่นล่ะ
พ่อจะได้ปิกอัพ
หัว ตอนเดียวนะ
โอ้ยตอนเดียว
ชี้ผู้เดียวบ่
มีผู้เดียวแล้วเนาะ
โอ้ยบ่กล้าว่าจะผู้อื่นชี้นำเลยบ่
โมแมนหมายถึงว่าเอาไปใส่งานไหมลูก
โอ้
แก้หญ้านี่เป็นสัน
แก่หญ้า
เออคอกขึ้นมาเพียงกระบาลมันมีขั้นหนึ่งอยู่ค่ากันอยู่เดี๋ยวนี้
เออ เออ
แต่มันเป็นไทเกอร์ไทเกอร์แคปแคปอยู่ไทเกอร์แต่มันจะมีอันคอกเพียงกำลังเก่งมันพอดีเลย
นี่ เออ เออ
พอดีหมอเลยเอาย่ำไปหน้าก็เอาพิษบูขึ้นแล้วกัน
โอ้ย
เอาทีมพิษบูขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเจ้านี่ก็ คือเหรอเด้นี่บ่ต้องไปหาหมู่อีกดอกมันสิเบิ่งบ่ออกเขาสิเบิ่งบ่ออกว่าผู้ใดเป็นเจ้าของผู้ใดเป็นอันนี้
นั่นถ้ามันบอกบ่เคย
<laughs> ต้องหนีห่างจากเราก่อน
ตอนนี้กำลังหาสายพิษบูอยู่เนี่ย
ฮะ
ถ้าก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วสาใจมากเลย
เอ้ยระวังมันขาบคอเอาเด้อ
มัน มันบอกกัดคนนั่งพ่อจะบอกอย่าอย่าผูกเขาอย่าผูก
บอกอย่าให้อย่าให้นางอารมณ์ร้อน
ใช่อย่าผูกเขา
ให้นางผ่อนคลาย
อย่าขังอย่าผูกเขาอย่าขังเขา
สวัสดีค่ะ เออ
ปล่อยเขา
เลี้ยงเหมือนลูกเต้าแต่ว่าอย่าให้มันไปพ้องัวเด้อ
เออ บ่เป็นหยังของของ
เลี้ยงใส่กันเหรอแมันบ่
ของพ่อน่ะย่างน้ำก้นหัวหน่อยเลย
โอ้โอ้โอเคสะ
ย่างน้ำก้นหัวหน่อยงัวหน่อยกินหญ้ามันก็นั่งเฝ้า
ฮะ
รถคันนี้คือสะอาด
เออมันสิสกปรกอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะหนูสิเกี่ยวหญ้าใส่
จักหน่อยนี่แหละ
หนูอยากได้หญ้า เอาไปให้งัว
เขาเฮ็ดธุรกิจแล้วเด้เดี๋ยวนี้
เออธุรกิจเด้
เพราะว่า
ธุรกิจพะนะ
เป็นจังไดล่ะคน
ธุรกิจบานไฟ
ธุรกิจบั้นไป แต่ว่ากันคันว่าให้ผู้อื่นนั่นเฒ่าดีๆแต่ว่าเจ้าของนั่น เกินหน่อยๆแค่ว่าบั้นปลาย
เอา เริ่มไปจากตั้งแต่นี้ละโยโย่
สิบ่ให้ฟังบัดนี้นี่
ห่วย เออ
ย่ามไปเรื่องงัวนี่มันสินั่งเฝ้างัวหน่อย
อืมแล้วเว้าเลี้ยงหมาท่านจบให้เราเว้าตา
นั่งเฝ้า เอองัวไปมันก็ไปนำ
เออ
เออแต่ว่าหมาคนมึงอย่าแลนมาหางัวกูเด้
เออ
มึงตายคาปากกูเด้
โอ้ยอย่าเถาะนั่นล่ะแนวมันสิได้เสียเงินโอ้ยอย่าเว้าโดนหลายนี้ซะเว้า
บ่เสีย
อืม
เสียบ่ได้เพราะว่าสวนหญ้าข่อยข่อย
สิเกี่ยวหญ้าปะ
สวนหญ้าข่อยข่อยล้อมลวดน้ำเดียว สวนหญ้าข่อยข่อยล้อมลวดน้ำไว้ซุมนั่นแล่นเข้ามา แล่นเข้ามาสองตัวแค่เหมยตัวหนึ่งตายคาปาก
โอ้ยนี่ นี่เด้อผู้ใดอัน ไอไอไอหาเจ้าของหมาบ่พ่อนี่เจ้าของไปจับไปกันงัวเขาเจ้าอะ
ตัวที่ ตัวที่สองนั่น
ห่วย
ตัวที่สองนั่นสาหัสลุกบ่ขึ้นหายใจแงบ
เอ้
แงบแงบอยู่
ย
แต่ว่ากัดตายก่อนหน้านั้นนั่นนับบ่ถ้วน คันมันกัดตัวใดนะคันได้ยินเสียงฮ้องแอกแอกนั่น
เฮ้ย นี่ละนี่ละนี่ละ
สามมือถือกินเน่าโลด
อืมเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ